สวัสดีครับผมโจนะครับตอนนี้อยู่ที่ ไร่ BN นะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเขาค้อ festival ครั้งที่ 2 นะครับอันนี้ก็เป็นเวทีนะครับ นี่เราดูอัปเดตเวทีนะฮะวันนี้เป็นวันที่ 30 นะครับก็คือ เริ่มจองนะครับจอง พื้นที่ส่วนตัวนะครับสำหรับที่จะดูกิจกรรม วันงานเนี่ยนะครับวันที่ 2 วันที่3เนี่ยนะครับได้แล้วนะฮะในวันที่1นะครับเริ่มจองกันวันที่1ละนะฮะซึ่งเท่าที่เช็คมาเนี่ยนะครับบัตรส่วนใหญ่นะครับจะเป็น ผู้ที่ซื้อก็จะมีทั้งที่เขตกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ แล้วก็มาดูโซนทางเข้าจะอยู่ทางนี้นะครับ อันนี้เป็นประตูซุ้มประตูทางเข้านะฮะ นี่เป็นทางเข้านะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ โซนนู้นนะครับห้องน้ำนะครับ1จุดนะฮะ1จุดนะครับ เวทีก็จะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะ แล้วก็มี ศูนย์อำนวยการอยู่จุดนี้นะครับคุมในระบบเครื่องเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใครมานะครับก็ให้เลือกพื้นที่ดีๆนะฮะอย่าไปอยู่ในจุดที่เขาเรียกว่า อาจจะเป็นจุดอับนะครับเวลาเรามองเวทีอาจจะไม่เห็นภาพชัดนะครับ แล้วก็พื้นที่จะเป็นที่ราดเอียงนะครับเหมือนอัศจรรย์นะครับธรรมชาตินะฮะ ก็จะมองเห็นเวทีโดยรอบทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีจุดจำหน่ายเครื่องดื่มนะครับอยู่ตรงนู้น นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดที่ เขาจำหน่ายอาหารนะครับ จำหน่ายอาหาร ซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั้งหมด ด้วยกัน จำหน่ายเครื่องดื่มอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อกี้แล้วก็มีโซนนี้นะครับ นะฮะจำหน่ายเครื่องดื่มเหมือนกันนะฮะ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้กับโซนอาหารทางนี้นะฮะ นี่โซนอาหารนะครับ ก็ส่วนใหญ่ที่ร้านค้าที่มาก็จะมีการสอบถามเข้ามาทางช่องของผมแล้วก็เข้าไปติดต่อที่เพจนะครับก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้นะฮะ เพจเขาค้อ festival นะฮะนะครับ งานนี้เป็นวันปีที่2นะครับปีที่2นะฮะ ก็จะจัดตรงกับเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักนะครับนะฮะ ก็จะมีงานทั้งหมด2วันนะครับวันที่2แล้วก็วันที่3นะครับก็วันที่2นี่ตรงกับวันศุกร์นะครับวันที่3นี่ตรงกับวันเสาร์นะครับ ใครที่จะมาเที่ยวงานก็สามารถที่จะ เข้ามาจองพื้นที่นะครับแล้วก็จองบัตรได้เลยนะครับตอนนี้บัตรก็ยังมีอยู่นะฮะก็ถ้าช้าเนี่ยอาจจะหมดได้นะครับ แต่ นะครับถ้าจะมา walk in หน้างานก็มาลุ้นกันนะครับแต่ว่าท่านจะไม่สามารถเลือกพื้นที่ในการนั่งได้นะฮะถ้ามาก่อนก็จะได้เปรียบนะครับเพราะว่าพื้นที่จะเอียงหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่านั่นเวทีอะไร นี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำแล้วก็มี จุด smoking นะฮะสูบบุหรี่นะฮะสำหรับสิ่งอมควันทั้งหลายแหล่นะครับทางนี้นะฮะนะครับ ก็จะไม่ให้รบกวนแต่ว่าใครที่สูบบุหรี่ก็ระวังนิดนึงนะอย่าไปทิ้งก้นบุหรี่ทั่วนะครับ เพราะว่ามีหญ้าแห้งอยู่นะฮะก็จะเป็นโซนห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็มีเวทีเล็กนะครับมีเวทีเล็ก แล้วก็มีแมงกะพรุนน้อยๆนะครับ หลายจุดอยู่นะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น โซนในการซื้ออาหารนะครับนะฮะ จะมีซุ้มอาหารนะครับบริการนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็จึงมีสถานที่รองรับได้เยอะเหมือนกันนะครับ ใครที่จะมานะครับสามารถสำรองจองบัตรได้แล้วนะครับ นะฮะก่อนที่จะเข้างานนะครับ เพราะว่าเราต้องจองบัตรก่อน แล้วก็ ต้องมาจองพื้นที่นะครับในการชมศิลปินที่เราชอบนะครับ เกือบ 40 ท่านได้นะฮะตอนแรกผมบอก 30 ผมดูแล้วเยอะมากนะครับ บางทีบางท่านเนี่ยผมก็ไม่รู้จักนะพูดตรงๆนะครับ ก็แต่ว่าเราสามารถติดต่อจองได้ที่เพจนะครับเขาค้อ festival นะฮะซึ่งงานนี้เป็นงานเทศกาลดนตรีนะครับ ครั้งที่2นะครับนะฮะกอดลมหนาวดูดาวนะครับนะฮะชมบรรยากาศเดือนแห่งความรักนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้นะครับ ใครที่จะมานะฮะสามารถมา ชมศิลปินที่ท่านชอบได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนกางเต็นท์นะครับ ใครที่จะมาจองพื้นที่กางเต็นท์นะครับ จะมีจุดให้นะฮะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้นที่มีจำกัดนะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะฮะ อัปเดตไปประมาณ 90% แล้วครับ เหลืออีกวันพรุ่งนี้สามารถมาจองพื้นที่ได้นะครับ กางเต็นท์จะมีอยู่โซนฝั่งนู้นนะครับ ผมถ่ายไปแล้วนะครับ แล้วก็เดินมาฝั่งนี้แล้ว เราก็จะมี สถานที่จอดรถนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะฮะ เป็นพื้นที่ของไร่ BN เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับท่านที่มานะครับ เดินทางมานะฮะ แนะนำให้ว่าให้ท่านสามารถที่จะนำรถนะครับ เข้าไปจอดได้เลยนะฮะ พยายามหาที่จอดรถก่อนนะครับ อย่าชะลอบริเวณหน้างานนะครับ เพราะบริเวณหน้างานนี่เราจะไม่อนุญาตให้จอดรถนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ เพราะว่าถนนนี่แคบนะครับ พอเรา ได้พื้นที่จอดรถแล้วเราก็ค่อยมาหาพื้นที่ในการกางเต็นท์นะครับ จุดทำเลในการชมศิลปินที่ท่านชอบนะครับสำหรับงาน ในวันที่ 2 ที่ 3 นี้นะฮะเขาค้อ festival นะครับ ก็เป็นงานเทศกาลดนตรีนะครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ วันที่ 2-3 นี้นะครับ กับ งานเขาค้อ festival นะครับ เจอกันที่ไร่ BN นะครับ